กะหล่ำใส่ถุงเด้อพี่น้องเอ้ย รถพุ่มพวง เดี๋ยวรถพุ่มพวงมามัดค่ะ เด้อพี่น้อง มาเอาไปกินมื้อนี้กะหล่ำเด้อ หัวใหญ่ๆ ใหญ่ก็มี หัวน้อยก็มี สวยงามมาก หัวใหญ่หลายก็ใส่ถุงยากนะพี่น้อง อย่า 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 มาเด้อ มาบ้านยายจำลองคนขยัน เอาผักมากินพี่น้องเอ้ย ยายจำลองผักสดนะคะ
อะไร
อย่าเป่าลูกหวีดลูก ขอร้อง 10 นาทีนะครับ
แล้ว
ครับผม ขอบใจมากๆ ถุงละ 25 บาทจ้ะ เนี่ยถุงละ 25 บาท รถพุ่มพวง บ่ได้สั่งหรอกพี่น้อง กะเอา กะเอา อยากเลี้ยงหัวใหญ่กะดึงก่อนก็ได้ก่อน สิหมดกะเล่ตัวบัด ได้กำไรแล้วก็เล่ไป บ่ต้องให้มันเหลือมาบาท ได้กำไรแล้ว ค่ำมาแล้วก็เล่ไป งานเด้อจ้าเด้อ ยายจำลองคนขยัน หัวมะเขือเทศก็มีหลายอัน ได้มันงามมันก็หัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไปผัดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อพี่น้อง ใส่หมูก็แซ่บ ลวกกินกับป่น กินดิบก็แซ่บ ยายจำลองผักสด ยายทำเรื่องของผัก ทำเรื่องของผัก จะหาคอนเทนต์นำผัก สวยงามมากเลยค่ะ จำลองผักสด ใส่ถุงเด้อพี่น้อง ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ไปใส่รถพุ่มพวง ห้อยรถพุ่มพวงห้อย ห้อยเป็นพุ่มเป็นก้อนมันก็สวยงามพี่น้อง รถพุ่มพวงก็ร้อยเป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ ไม่เป็นพุ่มเป็นพวงก็ไม่สวย อย่าวางไว้หัวเดียวมันก็ไม่สวย ต้องให้หลากหลาย มีหลายอย่างรถพุ่มพวง มีหลายอย่าง ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ บ่ได้สั่งหรอกพี่น้อง รถพุ่มพวงบ่ได้สั่ง กาเอา ถ้าบ่แพงอีหลีบ่สั่ง ช่วงนี้ผักก็ถูกพร้อม ถูกบ่แพงก็กาเอา ยายจำลอง สั่งแต่ผลไม้ พวกผักพวกนี้บ่ค่อยได้สั่ง กาเอา กะว่าบ่ขาดทุนก็พอ ได้กำไร หักลบทุกอย่างแล้วก็เหลืออยู่ถุงละ 2 บาท ผักรถพุ่มพวงบ่หลุด 5,000 ถุงอย่างน้อยๆ ได้ถุงละ2 บาทพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเอามากมาย ผักสดจากรถพุ่มพวง ยายจำลองผักสด